โยชิกิและฮิคารุทั้งสองคนเป็นเพื่อนร่วมรุ่นและเติบโตมาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง โดยก่อนหน้านี้ฮิคารุเขาได้หายไปในภูเขาเป็นเวลาอาทิตย์กว่า แต่จู่ๆเขาก็ได้กลับมาอย่างปลอดภัย ทั้งๆที่ทุกคนคิดว่าเขาน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว และโยชิกิเขาอยู่กับฮิคารุมานาน เขารู้ดีที่สุดว่ามีอะไรบางอย่างผิดแปลกไปในตัวฮิคารุ เขาเลยตัดสินใจถามฮิคารุว่า นายน่ะ ไม่ใช่ฮิคารุสินะ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมนายถึงรู้ได้ล่ะ ทั้งๆที่ฉันน่าจะก๊อปปี้ได้สมบูรณ์แบบแล้วแท้ๆอ้าโยชิกิ ถึงฉันจะยืมร่างกายกับนิสัยมา แต่ให้ฉันได้สัมผัสความสุขในฐานะมนุษย์ทีเถอะ นายห้ามบอกเรื่องนี้ให้ใครฟังเด็ดขาดนะ เข้าใจไหม ฉันน่ะไม่อยากฆ่านาย เพราะฉันชอบนายที่สุดเลย ยังไงล่ะ จากนั้นโยชิกิก็รู้ทันทีว่าฮิคารุไม่มีทางกลับมาแล้ว แต่ถึงฮิคารุคนนี้จะเป็นตัวปลอม แต่เขากลับยอมรับมัน เพราะเขาก็ชอบฮิคารุมาตลอดเหมือนกัน ในขณะที่ทั้งคู่ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่สิ่งรอบตัวของพวกเขากลับเปลี่ยนไป ทั้งแมว ทั้งผู้คน ต่างสัมผัสอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวของฮิคารุได้ และเหตุการณ์ประหลาดก็ได้เริ่มเกิดขึ้นในหมู่บ้านของพวกเขา จนโยชิกิก็รู้สึกกับตัวเองขึ้นมา เราคิดถูกจริงๆใช่ไหม ที่ไปยอมรับสัตว์ประหลาดแบบหมอนั่น Anime เรื่องนี้มีชื่อว่าหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไป ดูได้ที่ Netflix ซื้อแว่น OPHTUS ลายอาเนียด้วย กด sub ด้วย